สวัสดีครับพี่ๆชาว FC นะครับช่อง YouTube นะครับผมหนุ่ยรถใหญ่อยู่ส่วนนันเซลสาขากระบี่นะครับ ก็สวัสดีครับช่วงเย็นๆก่อนเลิกงานกันนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายอยู่ประมาณช่วงเย็นนะครับ นะครับรถที่เห็นนะครับวันนี้ก็จะพามาชมรถบรรทุกหัวลากนะครับในรุ่นของ GXZ 360 แรงม้า นะครับก็เป็นหัวลากแบบ standard นะครับ คันนี้นะฮะตกแต่งอย่างที่เห็นชัดเจนเลยครับเหมือนเดิมนะฮะหมวกครอบนะครับ เสริมความสวยงามให้กับตัวรถนะฮะสีคิ้ววันซานนะครับผม นะฮะกระจังหน้าก็ standard นะฮะก็มีอันนี้มีฝาครอบล้อมาด้วย นะครับแล้วก็ที่ซุ้มล้อนะครับ wrap สีขาว นะครับพร้อมกับกล่องบันไดนะครับตัวสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับอันนี้ก็ นะครับรุ่นยอดฮิตนะฮะตลอดกาลนะครับแต่ที่เพิ่มมานะครับ นี่เราไปสังเกตทางด้านหลังด้วยนะครับ หัวลากหาง semi นะครับเป็นหางแบบ2เพลา นะครับยก dump ได้นะครับส่วน แน่นอนครับตัวหัวเนี่ยจะต้องทำการเดินระบบเข้ามาให้นะครับพร้อมกับตัว ชุด PTO นะครับที่ว่าติดตั้งมาจากโรงงานของทางสามิตรนะครับนี่ก็เดินสายพวกน้ำมันไฮดรอลิกนะครับชุดอุปกรณ์สายไฟท่อลมให้เรียบร้อย นะครับราคาก็จะเพิ่มจากปกตินิดนึง นะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หัวลากนะครับเป็นเบรกแบบ ลมล้วนนะครับ หางเนี่ยรุ่นนี้ของเป็นของสามิตรนะครับตอนนี้สามิตรเนี่ยจะทำอยู่2ไซส์นะครับ ความยาวเฉลี่ยก็จะอยู่พัก7เมตรหรือว่า8เมตรนะครับคันนี้อยู่ที่ นับแล้วประมาณสัก8เมตรเห็นจะได้ นะครับความยาวก็ประมาณนี้นะครับหาง2เพลา นะครับรั้วก็จะเป็นดัมนะครับเป็นดัม แบ่งเป็น3ท่อนนะครับ ฝาข้างเปิดได้ แล้วก็ รั้ว4แมปแนบนะครับแล้วก็แผ่นทึบด้านในนะครับอ๋อเมื่อกี้ที่หัวเก๋งที่หัวดัมนะครับเมื่อกี้เราก็เห็นอยู่นิดนึง นะครับก็มีตะกร้าผ้าใบมาด้วย นะครับ หัวลากหาง semi dump นะครับอันนี้ผมถ่ายแบบเร็วๆเลยนะครับวันนี้ นะครับด้านข้างของตัวหางก็จะมี กล่องเก็บเครื่องมือนะครับแล้วก็ยางสแปร์อยู่ด้านล่าง นะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตทางท่านเจ้าของรถด้วยนะครับ ถ่ายกันแบบเร็วๆสั้นๆนะครับเดี๋ยวเราถอยลองดูห่างๆกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูความยาวของตัวรถนะครับ หัวเนี่ยปกติก็ยาวอยู่ประมาณสัก6เมตรถึง7เมตรนะฮะแต่ว่าพอมาใส่ตัวหาง8เมตรเนี่ยก็วัดได้เป็น10เมตรเลย นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับหางเนี่ยตัวดัมก็จะเป็นฝาท้ายแบบตอนเดียว นะครับลอนเฉียงฝาข้างก็ลอนตรงปกติส่วนชุดไฟท้ายก็จะเป็น LED ครับ นะครับเพิ่มความสว่าง ในช่วงค่ำคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆถ่ายแบบเร็วๆนะครับขออภัยบางทีกล้องไม่นิ่งนะฮะ นะครับปกติก็จะใช้ ไม้กันสั่นช่วยนะครับวันนี้ก็ นะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่ผมหนุ่ยนะครับรถใหญ่ อีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับฝ่ายขายรถทุกขนาดกลางขนาดใหญ่ นะครับ ดัมสีแดงนะครับส่วนถ้าเกิดใครต้องการดัมที่มีความสูงหรือว่าที่มีมากกว่าตัวนี้ก็สั่งได้นะครับอาจจะเป็นโล5โล6ก็ได้นะครับแต่ว่าจะมีคำถามอยู่บ่อยก็คือว่าหาง3เพลาทำได้หรือไม่ เพราะว่าพอถ้าเป็นหาง3เพลาเนี่ยก็จะทุกได้อยู่ราวๆรวมก็หาเหมือนกับพื้นเรียวครับ50ตัน500แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัย นะครับทางสามมิตรนะครับแล้วก็หลายๆเจ้าเนี่ยก็เลยทำได้แค่2เพลา น้ำหนักรวมรถผมว่าประมาณสัก 45-47 ตันนะครับก็ต้องดูในเงื่อนไขของกฎหมายในการบรรทุก อีกนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยก็จะทุกได้อยู่ประมาณสักเกือบ30 ตันน้ำหนักของตัวหางก็อยู่ประมาณสัก6ตัน8หัวก็ประมาณสัก6 7ประมาณสัก6 ถึง 7 ตันนะครับประมาณนี้ก็ บวกลบกันดูนะครับก็ทุกได้ก็เกือบ30 ตัน นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาดูสเปคกันอีกทีหนึ่งครับว่าอะไรเป็นยังไงนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ